วันนี้ครับผมอยู่ที่ศูนย์ Tesla รามคำแหงครับแล้ววันนี้ผมบอกเลยว่าผมมีเซอร์ไพรส์อย่างมากครับผมได้รับเชิญจาก Tesla นั้นมาดูโมเดลใหม่ของเขาครับนั่นก็คือโมเดลรถกระบะหรือ Tesla Cybertruck นั่นเองครับ ตัวมันจะเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหน ไปชมพร้อมกันเลยครับ ในที่สุดก็มาถึงไทยแล้วครับกับเจ้า Cybertruck คันนี้ครับที่อยู่ข้างหลังผมก็จะเป็น Tesla Cybertruck นะครับรุ่น Performance นะครับหรือรุ่นมอเตอร์คู่นั่นเองครับมันจะเป็นรุ่นกลางนะคือมันจะมีรุ่นตัวขับหลังตัว Perform ก็คือตัวกลางตัวนี้นะครับแล้วก็จะมี Cyber Beast นะครับซึ่งจะเป็นรุ่นที่ท็อปกว่านี้อีกนะครับเราไปดูกันเลยกันดีกว่าว่า Tesla Cybertruck คันจริงจะเป็นอย่างไรครับ เห็นครั้งแรกนี่ผมบอกเลยนะว่าความรู้สึกผมนะ เหมือนหลุดมาจากหนังเรื่อง Blade Runner คือคุณจะเคยเห็น Blade Runner ใช่ไหมที่มันเป็นหนังไซไฟแบบล้ำยุคอ่ะคันนี้แบบจะรู้สึกแบบเฮ้ยมันเหมือนกันเลยนะครับตัวถังนะครับก็จะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นโครงสร้างแบบ exoskeleton นั่นเองครับไฟหน้านะครับก็งานออกแบบก็จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้คือไฟหน้าของมันนะคือในยามปกติมันก็จะเป็น daytime running light นะครับแล้วก็พอยามกลางคืนเนี่ยเขาจะเพิ่มแสงนะครับให้มันสามารถส่องสว่างได้ด้วยนะครับ ในความเป็นรถกระบะนะครับก็จะต้องบอกก่อนว่าเจ้าคันนี้นะ ขนาดความกว้างของมันเนี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณ2เมตร2นะครับ ซึ่งถ้าเปิดกระจกมองข้างออกมาอีกเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ประมาณ2เมตร4นะครับในส่วนของทางด้านข้างนะครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดล้ออลลอยนะครับขนาด 20 นิ้วนะครับแล้วก็จะมีฝา cover แบบนี้นะครับปิดเอาไว้นะครับ จริงๆผมจะบอกก่อนว่าตัวยาง อันนี้นะเป็นยางแบบพิเศษนะครับออกแบบโดย Goodyear นะครับเป็นลักษณะของ All Terrain เห็นไหม ซึ่งหมายถึงว่ามันลุยได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวถังรถนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือตรงที่เป็นสแตนเลสที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ over fender เนี่ยก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะซึ่ง ถ้าผมมองรายละเอียดเนี่ยขอบตรงนี้เนี่ย ทำเป็นทรงเหลี่ยมๆไว้เลยนะครับแล้วก็ อันนี้อาจจะแอบบอกนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ย เขาอาจจะเลาะออกไปนะแต่จริงๆมันเป็น Foundation Series นะครับ Foundation Series หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆเลยที่ผลิตออกมานั่นเองนะครับ ทีนี้ตัวรถนะครับตัว Cybertruck เนี่ยนะครับเขาจะมีรูปแบบเดียวนะครับก็คือเป็นแบบ Dual Cab นะครับหรือ 4 ประตูนะครับด้านหน้านะครับประตูเห็นไหมก็จะเป็นชุดนี้นะเปิดได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของด้านหลังนะครับซึ่งคุณจะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างเรียบเนียนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ผมสังเกตแล้วผมแปลกใจคือ มันไม่มีมือจับเปิดประตู เห็นไหมมันไม่มีมือจับเปิดประตูแล้วมันเปิดยังไง คือเข้าใจว่าประตูอาจจะเด้งออกมาเองนะอันนี้เราเดานะแต่ว่าหรือตรงนี้แหละตรงนี้แหละอาจจะเป็นที่กดเนี่ยตรงนี้มันกดได้ครับตรงนี้อาจจะเป็นที่กดเปิดประตูนะครับแล้วก็ มันก็จะมีกล้องนะครับที่เสา B ซึ่ง Tesla ทุกคันมีนะครับเข้าใจว่าตรงนี้เป็นที่จับเปิดประตูนะครับหรือกดเปิดนั่นเองนะครับตัวรถนะครับมีความสูงนะครับ 1,790 มิลลิเมตรนะครับในจุดที่สูงสุดเห็นไหมผมยืนเนี่ยเท่ากันเลยนะครับเพราะผมสูง 180 เซนติเมตรนะครับดังนั้นเนี่ย พูดถึงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ความแปลกของ Cybertruck อันหนึ่งก็คือเขาทำเป็นทรงเหลี่ยมครับ ยาดยาวๆมานะครับถึงด้านท้ายนะครับแล้วด้านท้ายเนี่ยมันก็จะมี cover ปิดนะครับตรงนี้นะครับเป็น ตัว cover ไฟฟ้านะครับสามารถเปิดใช้งานก็ได้หรือปิดก็ได้นะครับตอนนี้มันปิดอยู่เนาะซึ่งมันก็ทำให้รถเนี่ยดูเป็นรถกระบะที่มีความลู่ลมแปลกและแตกต่างนั่นเองนะครับ ด้านหลังเช่นกันนะครับคุณจะเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของงานไฟท้ายคล้ายๆกับไฟหน้านะครับแล้วก็มีความเหลี่ยมค่อนข้างเป็นเหลี่ยมสันที่ชัดเจนมากๆเลยทีเดียว นะครับ ส่วนกันชนท้ายนะครับเห็นไหมเป็นสีดำด้านง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ก็ดูแล้วถึกใช้ได้นะมีตรงนี้ เข้าใจว่าน่าจะเป็นไฟตัดหมอกหลังนะครับมีมาให้แล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะคือมันดูแล้วเนี่ยคุณจะสังเกตได้ข้อหนึ่งของเจ้า Tesla Cybertruck ก็คือคุณจะไม่เห็นนะครับคุณจะไม่เห็นข้อหนึ่งเลยคือคุณจะไม่เห็นคำว่า Tesla แปะอยู่บนรถเลยแต่คุณมองแล้วคุณรู้ได้ทันทีว่านี่ เนี่ย Tesla Cybertruck พอรถมันแตกต่างนั่นเองนะครับ ช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงซุ้มล้อหลังนะครับซึ่งก็บอกเลยว่า น่าสนใจพอสมควรนะครับ จุดเด่นหลักๆนะผมว่าสำหรับ Cybertruck เนี่ยมันก็จะมีอย่างนี้ครับมี นี่ คุณมาดูนะครับเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ให้เราเข้าไปในห้องโดยสารนะแต่ถ้าคุณดูเนี่ยมันจะมีหลังคา panoramic glass roof ขนาดใหญ่นะครับให้มาเปิดถึงห้องโดยสารตอนหลังนะครับแล้วไหนๆบอลก็พูดถึงห้องโดยสารแล้วนะก็ต้องบอกเลยว่าขอแอบส่องนิดนึง คันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับแต่ว่าลูกเล่นต่างๆเนี่ยเอาเป็นว่าเอาฟีเจอร์หลักๆก่อนนะฟีเจอร์หลักๆของ Cybertruck เนี่ยก็คือนี่ครับ จอหน้าขนาด 18.5 นิ้วนะครับพวงมาลัยเป็นแบบกึ่งๆ yoke นะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยนะครับเป็นระบบ Steer by Wire นะครับในส่วนของการโดยสารตอนหลัง ไม่ให้เข้าเราก็จะส่องนี่แหละนะก็ดูแล้วพื้นที่ในการโดยสารค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีชุดจอขนาด 9.4 นิ้วมาให้ด้วยนะเรียกว่าเป็นรุ่นหลักๆนะครับของห้องโดยสารแต่จริงๆมันมีอีกเยอะมากวันนี้เรามาแค่ชมรถมา preview รถเฉยๆทีนี้เรื่อง performance รถเป็นยังไงบ้างครับตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าเป็น Tesla Cybertruck Dual Motor Performance นั่นเองครับพละกำลังของมันเนี่ยเราไม่ทราบนะแต่ที่แน่ๆเจ้าเนี่ย0ถึง100อยู่ประมาณ 4.3 วินาทีเท่านั้นซึ่งถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยมันก็เร็วกว่ารถกระบะทุกรุ่นที่มีอยู่ในตลาดณวันนี้นะครับในส่วนของระยะทางต่อการชาร์จนะอยู่ที่ 547 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าคุณสามารถซื้อแพ็คเขาเรียกว่าตัวขยายแบตเตอรี่นะได้อีกนะครับมันจะเพิ่มระยะทางไปเป็น 755 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับในส่วนของความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 180 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะ อำนาจในการลากจูงนะครับอยู่ที่ 4,990 กิโลกรัมนะครับแล้ว payload ของเขาเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 1.1 ตันเท่านั้นซึ่งโอเคแหละ payload คุณอาจจะเห็นว่ารถคันใหญ่เอ๊ะ payload มันน่าจะเยอะไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือ Tesla Cybertruck เนี่ยทำออกมาตอบตลาดไลฟ์สไตล์นั่นเองครับ วันนี้กับ Tesla Cybertruck ครับเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มย่อยๆแล้วกันนะครับตัวรถผมบอกเลยว่าได้รับความสนใจอย่างมากครับและจากที่ผมดูผมว่ามันมีฟังก์ชันล้ำๆเยอะมากเลย วันนี้อาจจะเป็นแค่ 10 นาทีที่เราได้เห็นมันนะแต่ก็รู้สึกว่าว้าวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง Exoskeleton นะครับระบบไฟฟ้า 48 โวลต์นะครับรวมถึงช่วงล่าง Adaptive Air Suspension มอเตอร์ที่มีพลังขับมหาศาลนะครับรวมถึงตัวรถที่บอกเลยว่าดูแล้วเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟครับผมชอบมากๆนะผมบอกตรงๆนะครับแต่ว่ามันจะขายไทยหรือไม่เนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะยังบอกไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าโอกาสขายไทยก็บอกตรงๆว่ามีนะครับเพราะว่ารถคันนี้มีระบบ steer by wire ก็คือ ทาง Tesla เนี่ยสามารถย้ายพวงมาลัยจากซ้ายไปขวาเนี่ยได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่า เขาใช้ระบบที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า และไม่ได้มีแกนพวงมาลัย ดังนั้นไอ้เรื่องการย้ายพวงมาลัยซ้ายขวาเนี่ยง่ายมากๆนะครับจะถามว่ามันจะขายไทยเลยไหมผมตอบเลยว่าตอนนี้ยังตอนนี้โชว์แต่ยังไม่ขายนะครับใครสนใจก็มาดูได้นะ ตัวเป็นๆที่ศูนย์ Tesla รามคำแหงนั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับ เทปนี้ลาไปกับ Tesla Cybertruck เทปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ติดตามได้กด Subscribe ให้เราด้วย ส่วนวันนี้ลาละครับ